อยากให้ฟังให้เข้าใจว่าไอ้ที่ว่าเราตัดเกรดออกมาเป็น A B C D เนี่ยมันคืออะไร นะเพราะว่าแต่ละเกรดเนี่ยมันมีความหมายที่ส่งผลที่ในการแปลนะฮะมันไม่ใช่แค่คำว่าดีไม่ดี แรกนะเกรด A คือแสดงว่าคะแนนที่น้องมีอยู่ในมือเนี่ยนะฮะสามารถเอาไปใช้ในการยื่นคณะสาขาแข่งขันสูงได้อย่างลอยลำนะต่อไปเป็นเกรด B เนาะเกรด B ก็คือว่าน้องยังใช้ยื่นคณะแข่งขันสูงได้ มหาวิทยาลัยที่มีความเป็นนิยม นะครับคณะสาขาที่มีความนิยมได้ นะครับแต่น้องจะเหนื่อยที่ A level นิดนึง เพราะฉะนั้นใครที่ได้ TGAT น้อยๆน้อยๆน้องไม่ต้องเสียใจ นะแต่ให้น้องแค่รู้สึกว่าต้นทุนน้องน้อยกว่าคนอื่นเท่านั้นเองแต่ไม่ได้หมายความว่าต้นทุนไม่ได้เท่ากับการสอบไม่ติดการสอบติดเนี่ยปกติไปฟันกันที่ A level ทั้งนั้น นะเพราะอะไรรู้ป่ะ TGAT เนี่ยนะครับ มันต้องห้ามพลาด นะครับ ส่วนใหญ่คนทำได้ต้องห้ามพลาดแต่ A level เนี่ยนะฮะคนทำพลาดกันเยอะ นะครับน้องทำให้ได้น้องก็จะชนะเขา นี่คือวิธีการวางแผนของการทำข้อสอบให้เป็นนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องได้คะแนนเกรด C อ่ะน้องอย่าไปนั่งท้อแท้ว่าน้องคะแนนต่ำไหมมันขึ้นอยู่กับเป้าหมายของน้องเนาะคะแนนเกรด C น้องติดลอยลำได้ถ้าน้องอยากจะเข้าคณะที่ไม่ได้แข่งขันกันดุเดือด แต่ถ้าเกิดน้องอยากจะเข้าคณะที่แข่งขันกันดุเดือด มีโอกาสได้แต่น้องก็ต้องเหนื่อยก็น้องต้นทุนน้อยอ่ะเข้าใจใช่ไหมต้นทุนน้องน้อยแต่ไม่ใช่ว่าน้องหมดหวังเนาะต้นทุนน้องน้อยแต่น้องลุยต่อได้น้องยังได้ตามเป้าได้แน่ แต่ถ้าเกิดน้องมัวแต่นั่งหมดหวังนะน้องไม่มีทางได้ นะ ไม่มีทางได้น้องแพ้แต่วันนี้แล้วนะเพราะวิธีคิดคือสิ่งสำคัญ อย่างเช่นบางคนบอกว่าอย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเลยเปรียบเทียบไม่ดีหรอกไม่จริงนะสิ่งที่ดีหรือไม่ดีมันคือวิธีคิดเรา นะบางคนเนี่ยนะไม่ต้องเปรียบเทียบกับคนอื่นแต่เขามีวิธีคิดที่ดีนะ มันก็เป็นการผลักดันเขา บางคนเนี่ยนะชอบเปรียบเทียบนะอยากเปรียบเทียบคนอื่นและเปรียบเทียบด้วยวิธีคิดที่ดีนะ สิ่งนั้นก็ผลักทำให้เขาไปได้ดีเหมือนกัน เพราะนั้นน้องอย่าไปโบยให้กับว่าการเปรียบเทียบเป็นสิ่งไม่ดี นะสิ่งที่ดีหรือไม่ดีมันคือวิธีคิดของน้องต่างหาก นะเข้าใจปะเกรด D Dog เนี่ยอันเนี้ยก็บอกเลยว่าการที่น้องจะขึ้นไปแข่งกับ คณะแข่งขันที่ ดูเดือดเนี่ย ถามว่ามีโอกาสไหมมันก็มีโอกาสแต่บอกเลยว่ายากนิดนึงเพราะว่า A level ของน้องจะต้องรุนแรงหรือพูดง่ายๆก็คือว่าเดี๋ยวพอคะแนน A level ออกมาเนี่ยนะเดี๋ยวเราก็จะมานั่งตัดเกรดนี้เหมือนกันถ้าเกิดน้องได้ตรงนี้ D dog นะแล้วน้องไปทำ A level ได้เกรด A มันก็จะพอถัวเฉลี่ยกันประมาณนึงอะ ตอนนี้เป็นพูดภาพรวมๆนะเพราะจริงๆแล้วมันจะมี impact ของเปอร์เซ็นต์ที่ใช้ไม่ละอีกเยอะเลย นะครับตอนนั้นค่อยไปดูในไลฟ์ต่อๆไป นะครับ ประมาณนี้นะเพราะฉะนั้น D dog ก็อย่าเพิ่งหมดหวังว่ะ นะน้องแค่รู้ว่าน้องต้องเหนื่อยหน่อยที่อยากจะบอกน้องว่าถ้าน้องกลัวความเหนื่อยน้องอยู่เฉยๆเถอะ นะคนที่กลัวความเหนื่อยคือคนที่อยู่เฉยๆเท่านั้นแหละชีวิตน้องต้องเดินไปข้างหน้าด้วยความเหนื่อยอีกเยอะน้องเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยน้องเกิดมาเพื่อให้เหนื่อย นะน้องไม่ได้เกิดมาเพื่อให้สบายเว้ยนะถ้าเกิดน้องคิดว่าน้องกลัวเหนื่อยพี่ว่า mindset น้องผิดแล้ว มันฟังดูมันก็ดูหดหู่นะคือการสอบตกถูกไหม F มันก็คือการสอบตกจริงๆก็ใช่ขอพูดแบบว่าไม่ปลอบน้องเลยนะฮะนะเพราะเราพูดกันที่ความจริงเนาะ ถ้าน้องอยู่ในเกรด F นะฮะ ในวิชาไหนๆก็แล้วแต่เนี่ย น้องไม่ได้หมดหวัง นะครับน้องไม่ได้หมดสิทธิ์ นะครับแต่ คณะแข่งขันสูงเนี่ยอาจจะยากมากๆจริงๆนะครับเพราะว่าอยู่ที่ว่าคณะนั้นน่ะมันใช้ impact ของ TGAT TPAT น้อยมาก แล้วมันไปใช้ 90% 80% จาก A level โอเคอย่างเงี้ยได้ เข้าใจว่าเพราะมันก็เทียบกับ impact อะไรบางอย่าง นะครับตอนนี้แต่เราก็คงพูดเป็นภาพรวม ให้ฟังก่อนนะครับว่าเกรดแต่ละเกรดมีความหมายว่าอย่างไรบ้าง